ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับที่เราจะพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยจะมีคิววันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็อาทิตย์ละสามวันนะครับวันเว้นวันนะครับที่เราจะมาเจอกัน นะครับเพื่อวิเคราะห์ภาพรวม ต่างๆแฟนๆท่านผู้ชมก็สามารถจะส่งคำถามเข้ามาได้ นะครับในเพจของไอร่าเราโดยตรงเลยนะครับใน Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook หรือไม่ก็ที่ Money Station ก็ได้นะครับสำหรับการส่งคำถาม เข้ามานะครับแล้วก็มาตอบคำถามกัน เรามาดูภาพรวมกันนิดนึง นะครับก็ยัง วันนี้ เซ็ตขึ้นค่อนข้าง ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก นะครับเพราะว่ายังไม่มีตัวนำตลาดที่ชัดเจนนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ตัวเซ็ตห้าสิบจะขึ้นน้อยกว่าตัวเซ็ตนะครับ นะครับเป็นการขึ้นกระจายกระจาย นะครับแล้วก็เป็นการ อยู่ระหว่างทดสอบแนวต้านสำคัญด้วยนะครับดูต่างประเทศ นิดหนึ่งนะครับ วันนี้มีสัญญาณโอเคนะครับอินโดนีเซียบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์บวก ศูนย์จุดสี่ เปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนั้น นะครับก็ลองวิเคราะห์เพื่อนบ้านก่อน เจ เค เอส อี เขาก็พักฐานมา อาทิตย์หนึ่งได้นะครับก็เริ่ม เริ่มลงมาเส้นแนวรับเส้นเดียวของเราเลยนะ เส้นห้าสิบวันแล้วก็เริ่ม ยกตัวขึ้น นะครับเริ่มยกตัวขึ้น เป็นเป็น เป็น reversal pattern นะครับ ช่วงนี้เราจะอิงกับอินโดนีเซียมากกว่าฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ under under นะครับของไทยเราก็ กลายเป็นเรา outperform กว่าเขาอีกนะ เราขึ้นมาก่อนล่วงหน้าเรา ประเด็นก็คือ ตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยได้ได้กลายเป็น double top ไปแล้วนะครับ นะครับ เบรกขึ้นไปได้เนี่ย มอง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เลยนะครับตอนแรกเรามอง หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่ตอนนี้ปรับ ปรับ target ใหม่ว่ามันน่าจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย เพราะนับ wave แล้วเนี่ย นี่น่าจะเป็นคลื่น นี่น่าจะคลื่นหนึ่งนะ มันจะขึ้นคลื่นสาม wave สาม นะครับ ก็เริ่มมีบรรยากาศการเก็งกำไรกัน สนุกสนานแล้วนะครับสำหรับตลาดรวม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี <coughs> เราคงอธิบายไปเยอะแล้วนะครับ yield curve สรุปแล้วนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ emerging market นะครับส่วนคนที่ไปแปลข่าวต่างประเทศมาก็จะบอกว่า เออมันเป็นผลไม่ดีต่อตลาดหุ้น ภาพก็ชัดเจนนะครับว่าเขามองเศรษฐกิจดีนะครับก็เลยเกิดการ ปรับพอร์ตเป็นครั้งใหญ่เลยนะครับดาวโจนส์กับ NASDAQ นี่ไม่ได้ไปทางเดียวกันเลยนะคนละทิศทาง นะครับ โอเคเรามาตอบคำถามกันดีกว่า นะครับอันนี้ target เดิมนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นิดๆ เอส เอส พี ไม่รู้แล้วครับ ไม่มีความเห็น การบินไทย ก็ไม่สวยครับกำลังลงนะครับ คุณพรพันธ์สวัสดีครับ สมประสงค์สวัสดีครับ พรพันธ์ ดับเบิลยู จี อี อืม ยืนเอเวอเรสต์ได้เป็นครั้งแรกสวยนะครับ อืม มันหุ้นอะไรเอ่ยหุ้นเพิ่งเข้านะ ก็ในแง่ทางเทคนิคแล้วเนี่ยมี target อยู่ประมาณ สองบาทนะครับ คุณเล็ก ถามเนี่ยครับข้อสอบเลยน่าจะย้าย พี อาร์ เอ็ม เข้า พี เอส แอล ไหม ต้องมีข้อสองตัวนะให้เลือกว่าเข้าไหม บ้ามีแต่ขาย พี เอส แอล ไปเข้า พี อาร์ เอ็ม นะ สลับกันนะครับ อี พี จี อืมจบรอบนะครับ สัญญาณขายชัดเจนนะครับ Power Top น้องเมย์นะครับ ถามทุกวันเลยนะ เค ซี อี จะตอบตรงกันไหมเนี่ย เค ซี ก็ยังไซด์เวย์นะครับ มันไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็น uptrend ละหลุด moving ก็อยู่ระหว่างห้าสิบสองถึง หกสิบประมาณนี้นะครับ ปิโตพักกัน พักกันแรงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับถ้าเธอมัน แปลกๆมันทำลงมาปิดแคปนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คงไปดูแนวรับใหม่ทีหนึ่งประมาณหกสิบสี่ ไม่ควรลงมาปิดแคปที่เลยอืม คุณสมประสงค์ กันกุล โบกสวย สวยแล้วสวยอีก นะครับก็ กำลังทดสอบไฮเดิมนะครับสามบาท แต่น่าจะผ่านนะ อาจจะได้ ข้างบนสามบาทสิบกว่าสามบาทยี่สิบเลยนะครับ สาครครับสวัสดีครับ เอส เอส พี พรพันธ์ ไม่สวยแล้ว rebound เฉยๆนะครับ เจอแท่ง ขายใหญ่มาก ไอ อาร์ พี ซี คุณพรชนก น่าจะไปต่อนะดูจากที่เขา เมื่อวานก็ drop volume ลงไปเยอะเลยนะครับ อืม แต่รอบนี้มัน ไม่ perform เท่าไหร่ไม่เหมือน รอบที่ผ่านมา ก็ได้แต่แค่ sideway นะครับแนวต้านก็สามหกสี่ สามเจ็ดสี่ประมาณนี้ครับ ไอ อาร์ พี ซี จิราพร อาร์ เอส ไม่มีอะไรน่าขายมากกว่า ดูโฮมเหรอ อันนี้ก็น่าขายนะครับ มีครบเลย Evening Star ดับปักวิญญาณครบถ้วน บี ซี พี บางจากนะครับคุณวิเชียร ก็ยืนนะครับไม่ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ขึ้นมาเยอะแล้วอย่ายืนอย่างนี้ดูดูไม่ค่อยดีนะครับ ออก คุณการครับ สวัสดีครับ สวัสดีโดนแล้วมันโดนดักปักวิญญาณไปนะครับต้อง ระยะสั้นน่าจะโดนขายนะครับ มาแล้ว แฟนคนสำคัญสวัสดีค่ะคุณหน่อย ที เอ็ม บี ค่ะ ที เอ็ม บี วันนี้เราก็แนะนำซื้อเอาไปแล้วอ่ะ เรียบร้อย มีสัญญาณซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะซื้อแล้วก็ไม่ซื้อสุดท้ายมันก็ขึ้นเลย ก็ target อยู่หนึ่งบาทร้อยสามสิบสาม นะครับสำหรับทหารไทยนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ย ขอบคุณนะครับคุณหน่อยถามเข้ามากำลังจะพูดอยู่พอดีนะครับในแง่ของ valuation นะครับ K-Bank เนี่ยเนื่องจากมัน outperform มากมันเป็น up สิบ นะครับมันเลยทำให้ book value ซึ่งอยู่กับที่นะครับแต่เมื่อราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ book value per share เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตอนนี้มันอยู่ ศูนย์จุดแปด เท่าแล้วนะครับสำหรับ K-Bank แต่ก็ยังไปต่อได้นะเราไม่ได้ว่าอะไรกัน เพราะว่าปกติถ้ามันอยู่ปกติมันจะได้หนึ่งเท่า นะครับ เอ่อก็ยังไปต่อได้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้พวก แถวสองนะครับก็คือ เอ่ออย่างเช่นแบงก์กรุงเทพเนี่ย ก็ยัง underperform ยังไม่มาไว้รอมาทะลุร้อยสามสิบค่อยค่อยค่อยคุยกันเอาไป จี เอ็ม บี นะครับว่าทำไมมันน่าสนใจนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยหลังจากควบรวมแล้วเนี่ย book value เขาอยู่ประมาณสองบาทกว่าสองบาทนิดๆนะครับเพราะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย book value ของ book ของทหารไทยเนี่ยจะอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า เท่าเท่านั้นเอง นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ K-Bank นะ ศูนย์จุดแปด นะครับมันก็เลยมีแกลบที่จะขึ้นได้คือเป็น ถูกอ่ะค่อนข้างถูกแล้วก็ในแง่ของการควบรวมกับธนชาตินะครับ นะครับทหารไทยกับธนชาติ เข้ารวมกันนะครับมันก็จะทำให้เกิด synergy เกิดขึ้น แต่ก็ไม่เป็นผลดีต่อพนักงานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะมีการ ลดต้นทุนพนักงานลงลดจำนวนต้นทุนสาขาลงนะครับมันก็แต่ในแง่ของเราผู้ถือหุ้นแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นประโยชน์นะครับที่ที่ ในระยะยาวแล้วเนี่ยมันมันจะมันจะเริ่มมันจะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้ที่มันจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ราคาหุ้นมันก็เริ่มน่าสนใจเพราะว่ามันถูกนะครับ ตอบชัดแล้วนะคุณหน่อย ที แคท นะครับ เฉยๆขึ้นมาชนแนวต้านอยู่นะครับ ว่าวันนี้คำถามเยอะ ดี แท็ก ก็ในแง่ short term ก็อาจจะเป็นคือตอนนี้ ตลาดเริ่มเริ่มแถวสองกันบ้างแล้วนะครับแต่พวกที่ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับก็แนวต้านอยู่สามสิบสี่ห้าสิบ นะครับแล้วก็สามห้าเจ็ดห้า เอส ซี บี อันนี้ก็เป็น up trend แบบเดียวกับ กลุ่มแบบเดียวกับ K-Bank นะครับกลุ่มแถวหนึ่ง นะครับก็ sideway up ไปเรื่อยๆเกาะเส้นนี้ไปนะครับปัจจุบันเส้นนี้อยู่หนึ่งร้อยสี่บาทห้าสิบนะครับ คือมีอยู่ let profit run ยาวๆไปเลยนะครับ มาภาค Money Station นะครับ อี พี จี อ้าว อีแล้วก็พูดไปแล้วมั้ง เค ซี บี นะครับ อันนี้ก็ อันนี้หนัก หนักเลย ใช้เว แบบ ไม่เล่นเลย ทั้งนั้นที่ก็มี Big Data ในแง่ของผู้ใช้กระเป๋าตังค์ถุงเงินเยอะแยะเลยนะครับ แต่เนื่องจากเป็น ไม่รู้สิ ค่อนข้างจะเถอะทะนะครับ ก็เลย under ขายทิ้งเนี่ยเสียเวลาไปเล่นทหารไทยดีกว่านะครับ P E R M วะ ไม่มีความเห็นเลยฮะขึ้นกระฉุดโรบอท นะครับเริ่มมีหางยาวแล้วนะอาจจะมี ตอนนี้รีทายไม่ได้ วันนี้เริ่มไม่สวยแล้วนะครับในแง่ short term S M P R O โฮมโปรก็ ตอนแรกอยู่ สิบสี่บาทแปดสิบ เมื่อเช้าชนเป๊ะพอดีเลยนะครับทำความเคารพ ถัดไปก็อยู่ประมาณสิบห้า ก็ดูโอเคนะ แต่short term ทำความเคารพอยู่ S C G P ก็ rebound เฉยๆนะครับ แต่ยัง มองว่าเป็นขาลงเต็มตัวไปแล้วนะครับ กระทิง สตาร์กเหรอ S T A R K อันนี้แฟนตัวจริงนะครับเรียกพี่กระทิงเลย อืม ไม่ขายแล้ววันนี้สวย ถ้าผ่าน สี่บาทสามสิบสอง ได้นี่จะขึ้นแรงเลยนะครับ ก็จะโน่นเลย สี่ห้าแปด สี่หกศูนย์ นะครับมันพักฐานมานานแล้วมันมัน วันนี้วอลุ่มก็มาด้วยนะ แค่ชั่วโมงหนึ่งเยอะกว่าเมื่อวานทั้งวันเลย นะครับสวยครับ โอเค น่าจะตอบครบแล้วนะ มาดูตลาดรวมสิ หน่อยสิ อืม ก็ แต่ อาร์ เอส ไอ ในแง่ของ short term เนี่ย ทำส่ง bullish divergence มาเรื่อยๆนะครับก็ พร้อมจะ break high เดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นสัญญาณซื้อต่อแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับวันนี้แค่แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ